เครื่องถ่ายเอกสารรุ่น เอ เอ็น ที แปดหนึ่งศูนย์ ลดราคาลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้ราคาจะถูกลง เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท อยากรู้ว่าเดิมเนี่ยมันราคาเครื่องละเท่าไหร่ ราคาเดิมก็ต้องถือเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าร้อยส่วน ราคาส่วนที่ลดลงนั้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็มองว่าเป็น สิบสอง ส่วน ราคาใหม่จึงเหลือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ แปดสิบแปด ส่วนนะครับ อ่ะ ข้อนี้เนี่ยค่าจริงที่ให้มานั้นคือส่วนที่มันถูกลง นะครับ ส่วนที่มันถูกลง ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมองว่าคือ สิบสอง ส่วนนะครับนะส่วนที่ถูกลงเป็นตรงที่เรารู้ค่าจริง สิ่งที่อยากรู้คือราคาเดิมมันเครื่องละเท่าไหร่ งั้นถ้าเขียนเป็นแบบสัดส่วน นะครับ อยากรู้ราคาเดิมก็เอาราคาเดิมเป็นตัวตั้ง นะสิ่งที่รู้มาคือค่าจริงเนี่ยเป็นเรื่องของ ส่วนที่ถูกลง นะส่วนที่ถูกลง อ่า ราคาเดิมมองว่าเป็นร้อยส่วน ส่วนที่ถูกลงคือสิบสองส่วน อ่า ส่วนที่ถูกลงมันถูกลงไปเจ็ดร้อยยี่สิบบาท อ่างั้นย้ายเจ็ดร้อยยี่สิบไปฝั่งนู้นนะครับ เราก็จะได้ราคาเดิมก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยส่วนสิบสองคูณด้วยเจ็ดร้อยยี่สิบ อ่าตรงนี้สิบสอง หก เจ็ดสิบสองก็เป็นหกสิบ ร้อยคูณหกสิบก็เป็น หกพัน นะราคาเดิมเป็น หกพัน บาทนะครับ ถ้าวิธีที่สองครับ นะส่วนที่ถูกลงนั้นก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของราคาเดิม ซึ่งคิดเป็นค่าจริงคือเจ็ดร้อยยี่สิบบาทเราก็เอาตรงนี้ครับมาเริ่มเทียบครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของราคาเดิมคือเจ็ดร้อยยี่สิบ งั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาเดิมอันนี้ก็ลดลงสิบสองเท่า ตรงนี้ก็ต้องลดลงสิบสองเท่าเจ็ดร้อยยี่สิบหารสิบสอง นะ ราคาเดิมก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มร้อยเท่า อันนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มร้อยเท่าคูณร้อยเข้าไป หกสิบคูณร้อยก็เป็น หกพัน ถ้าวิธีที่สามก็เอาตรงเนี้ยบรรทัดเดียวกันเนี่ย วิธีที่สาม จาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของราคาเดิม เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบ ก็คือสิบสองส่วนร้อย ของก็คูณ คูณราคาเดิมเท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบ ย้ายข้างให้เหลือแต่คำว่าราคาเดิม อยู่ฝั่งนี้คูณด้วยสิบสองส่วนร้อย งั้นย้ายข้างฝั่งไปฝั่งนู้นก็จะไปคูณด้วยร้อยส่วนสิบสอง นะ สิบสองไปตัดเจ็ดร้อยยี่สิบได้หกสิบ หกสิบคูณร้อยก็เป็น หกพัน นะ